เช้านี้กี่โมงแล้วเนี่ยพี่เจ็ดโมงหกนาทีเราอยู่ที่ผาชมดาว
ผาชมดาว
หมอกตึง
ผาชมดาวคือ
เหมือนจุดชมวิวอะเนาะ
อ่า
เออเขาทำเหมือนเป็นจุดชมวิว
อ่า
ก่อนถึงลานกลางเต็นท์ คือหมอกแบบลมพัดขึ้นมาเป็นระยะระยะ หมอกหนาตึก
อืมเมื่อวานเนี่ยพอดี เมื่อคืนไหมฝนมันตกนิดหน่อย
เมื่อคืน
อ่าแล้วก็เช้านี้ก็เลยโอ้โหหมอก แบบนี้คือ หมอกสามร้อยหกสิบองศานี่คือแบบหันตัวมานี่คือหมอกครับ แล้วก็ ข้างล่างตรงโน้นนะจริงๆมันมันจะเป็นเมือง อืม ผาชมดาวตรงนี้ จริงๆมันก็กางเต็นท์ได้มั้ง แต่ว่ามันแต่ว่ามันไม่มีห้องน้ำตรงนี้คือแบบโอ้
มันไม่มีห้องน้ำ
หน้าหน้า หน้ากางเต็นท์นะถ้าจะว่าไปเออก็คือสมชื่อเขาแหละว่าเป็นผาชมดาวเนี่ยอืมเพราะว่า โอ้อย่างเมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนดาวเห็นทางช้างเผือกด้วย อืม เนี่ย โอ้ นี่เขาปั่นจักรยานแง้นกัน โอ้
แล้วมีคนปั่นจักรยานมา
นี่มีปั่นจักรยานมีปั่นจักรยาน
หมอกบังพระอาทิตย์นิดหมดแล้ว
อืม โอ้มีลูกน้องตามด้วย อ๋อ <laughs> เอาจริงเหรอ่ะมันมัน
มันไม่รู้จักเลย
อ๋อ
ธรรมดาไม่ใช่นะ
มานี่มาน้องมา มานี่มา เห็นนอนกันอยู่ตรงนี้สามสี่ตัวเนี่ย กินอะไรกันก็ไม่รู้
เดินมาก็ไม่ได้อะไรหรอกแล้วก็ปั่นจักรยานมา
อ๋อเห่าเลยเหรอ เอออ๋ออ๋อคือมันมันไม่รู้จักมันไม่
ไม่เคยเห็น
เออมันไม่รู้ มันอาจจะคิดว่ากินได้ก็ได้มั้ง เห็นเคลื่อนไหวได้อะกินได้กะโอ้โหสงสัยกินได้ไล่เลย นั่นนะ <laughs> เออ โอ้โหโอ้นู่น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 กับทีมงานอีก สามสี่ อืม